สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง บอร์นมัธจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมแอสตันวิลล่า เลทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านบอร์นมัธเป็นฝ่ายต่อราคาที่เสมอขาว จะลงเตะที่สนามวิทาลิตี้สเตเดียมเวลาห้าทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธตั้งเป้าจะขยับเข้าใกล้โควต้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกให้ได้มากที่สุดครับและแน่นอนว่าพวกเขาจะสู้เต็มที่เพื่อสามคะแนนในเกมนี้ อย่างไรก็ตามทีมยังคงมีปัญหานักเตะบาดเจ็บครับ โดยเลอัน คริสตี้ ลุยส์ ซินิสเตล่า และก็เอเนส อูนาจะหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดครับ ส่วนทีมเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าก็เพิ่งคว้าชัยชนะในเกมที่ดุเดือดเช่นกันครับ หลังเบียดเอาชนะฟูลแลมมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และแน่นอนว่าพวกเขาจะต้องการต่อยอดความสำเร็จจากเกมนั้นให้ได้ครับ พวกเขายังคงไม่มีมาคัสแรชฟอร์ดนะครับที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ แต่ข่าวดีคือไม่มีนักเตะเจ็บเพิ่มเติมครับ ซึ่งทำให้ขุมกำลังโดยรวมยังถือว่าแข็งแกร่งครับ โดยคาดว่าโอลิวัตกินจะรับหน้าที่เป็นหัวหอกตัวเป้าในการรัดตาข่ายตามปกติครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เกมนี้ทั้งสองทีมต่างก็ต้องการชัยชนะทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เกมจะเปิดแลกกันอย่างสนุกครับ และด้วยแนวรุกของทั้งสองฝั่งที่มีศักยภาพ เลือกลุ้นทีมเยือนน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าครับ เกมนี้เทใจให้บอลรองครับ เห็นคนเลือกเชียร์แอสตันวิลล่าเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ